สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปบวช7วันนะผมก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าผมได้ลงคลิป Valorant Highlight ลงไปเพื่อบอกว่าเป็นการกลับมาของผมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าไปดูนะผมก็สามารถเข้าไปดูได้ในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Village Defender Tycoon นั่นเองนะครับตามสไตล์ Tycoon นะผมก็จะเป็น แนวที่ว่าต้องอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้มามีการ raid เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นการตั้งป้อมปืนเพื่อป้องกันบ้านของเรานั่นเองนะผมซึ่งก็ต้องค่อยๆใช้เวลานะครับสำหรับใครที่ไม่เติมนะผมซึ่งผมคลิปนี้จะไม่เติมนะครับ พอดีคีย์บอร์ดผมพังนะผมเลยต้องซื้ออันใหม่นะครับ <laughs> ไม่งั้นก็อาจจะเติมนะครับ ซึ่งอันนี้สามารถอัปเกรดตัวป้อมปืนของเราได้นะผมเพื่อเพิ่ม damage นะครับทำให้การป้องกันของเราแน่นหนายิ่งขึ้นนะครับเมื่อเราป้องกัน raid ได้สำเร็จนะผมเราจะได้เงินเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถเอามาอัปเกรดพื้นที่ต่างๆได้ครับผมนี่ครับพอเราฆ่าได้เราจะได้เงินครับนี่ครับได้มา50นะครับผม ก็การสร้างยิ่งสร้างเยอะก็จะยิ่งเงินจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราสามารถสร้างเจ้า Archer Tower ได้แล้วครับผมนี่ครับ damage ของเขาน่าจะน้อยนะผมดูจากอันอื่นที่จะเป็นป้อมปืนนะครับ แล้วก็พอยิ่งเล่นไปนานๆนะผมก็จะมีศัตรูใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากการที่เราอัปเกรดส่วนต่างๆของเมืองนะครับผมก็คือ monster เนี่ยจะแกร่งตามเมืองของเรานั่นเองนะครับ นี่ครับ raid มาแล้วครับผมนี่ครับจะเห็นได้ว่าเป็น orc ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีกรอบบินตัวเล็กมานะครับผม แล้วก็เลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะผมตอนต้นเกมก็อาจจะผ่านได้ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราอัปเกรดให้ป้อมเราเป็นเวล3ทั้งหมดเนี่ยก็จะ รอดอย่างหวุดหวิดนะผมนี่ครับผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ได้เงินต่อนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสักแป๊บนึงนะผมก็สามารถที่จะเพิ่มเจ้า Archer Tower มาเพิ่มได้นะผมก็อัปเกรดขึ้นไปเลยครับถึงขั้น3นะครับ แล้วก็ค่อยๆไปต่อเติมตรงส่วนอื่นนะผมเพื่อเพิ่มเงินต่อรอบนะครับ อันนี้ก็มาส่วนอื่นแล้วนะครับทำการเอาของตกแต่งเข้ามานะผมก็ มันก็ไม่ได้สาระสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดทำก็จะได้เงินต่อรอบที่เยอะขึ้นนะผม ตอนนี้เราสามารถที่จะ สร้าง Wizard Tower ได้แล้วครับ ซึ่งรู้สึกว่า damage ของเขาน่าจะรุนแรงมากๆนะผมกับ Wizard Tower นะครับ ซึ่งเรายังอัพไม่ได้นะแต่เก็บตังค์ไปก่อนแล้วนะผมตอนนี้ได้มา 3,350 นะครับน่าจะอัพได้แค่ถึงเวล2นะครับเวล3ไม่พอเนี่ยจริงด้วยครับขาดนิดหน่อยครับ เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนแล้วนะผมเอา raid มาพอดีโอ้ตัวอะไรมาเนี่ย โอ้ตัวใหม่มาครับ อารมณ์เหมือน orc ใส่ชุดเกราะนะครับ เดี๋ยวเอาตังค์ไปใส่ให้เจ้า wizard ก่อนนะครับ นี่ครับใส่ไปเรียบร้อยเวล3มาดูว่าผมว่าเขาจะถึงไหมนะครับ กับเจ้า orc ตัวนั้นนะครับจะมาถึง wizard ของเราหรือเปล่า มาแล้วครับโห damage ค่อนข้างรุนแรงครับผม เกือบร่วงครับร่วงไปแล้วครับผม นี่ครับโอ้โหจบได้เงินหลักพันแล้วครับตอนนี้ ดีมากดีมากจะได้ เล่นอย่างรวดเร็วนะครับ เอา raid มาแล้วครับ กำลังนั่งอัพบ้านเลยอยู่เลยนะครับ โอ้ตอนนี้เป็นใส่เกราะหนาครับอุ้ย เลือดโคตรเยอะครับอันนี้ยิงไม่เข้าเลย แต่ต้องไปเจอวิสาดแล้วครับว่าจะไหวไหม ครับถึงวิสาดแล้วครับยิง โอ้โหแทบไม่เข้าครับหนามากต้องเน้นความถี่ครับ โอ้ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไปได้ damage เราก็ไม่มีแล้วครับ น่าจะไม่ไหวครับกับตัวนี้ จะถึงบ้านเราอยู่แล้วครับเลือดเหลืออยู่แค่นี้มีสักป้อมหนึ่งก็ น่าจะตายครับเนี่ยมันย้ายป้อมไม่ได้นะครับมันสามารถ ย้ายป้อมได้แต่มันไม่สามารถย้ายป้อมตรงที่ไม่มีได้นะครับ เฮ้ยนี่ครับแพ้ก็ไม่ให้ตังค์ครับเดี๋ยวผมคิดว่าไปทำการฟาร์มหาเงินก่อนนะผมเดี๋ยวกลับมาทีตอนสร้างบ้านสร้างอะไรไปถึงระดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้กลับมาแล้วครับ ก็สร้างไปนิดหน่อยครับผมแล้วก็ปล่อยตังค์ให้ไหลมาเรื่อยๆนะตอนนี้ได้มา100,000นะครับ น่าจะสร้างได้เยอะอยู่นะฮะตอนแรกผมได้ทำการสร้างตรงนี้ไปนะผมเดี๋ยวเอามาอัพพวกเขาก่อนนะครับนี่ครับป้อมปืนตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยป้อมปืนอันใหม่นะครับผมตรงนี้ฟึบเป็นปืนครกนะครับ ก็รัศมีของเขาก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมทำ damage ค่อนข้างสูงนะครับแต่ข้อเสียคือยิงช้านะครับ ตอนนี้ raid มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราทำการลอง damage และลองของจาก raid ครั้งนี้เลยนะครับผม ซึ่งพอเราอัพของไปไกลเนี่ยก็ทำให้ monster ที่เราเจอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหดขึ้นไปด้วยนะครับนี่ครับจะเป็นปืนคกปืนอะไรเราก็ โหดใช้ได้นะครับเดี๋ยวเดินอัพนู่นอัพนี่รอไปก่อนด้วยนะครับ จะได้เงินเพิ่มเยอะๆนะครับตรงนั้นก็ไม่ต้องแคร์อะไรมากครับ เดี๋ยวยังไงก็อาจจะชนะนะครับผมเพราะวิสาเราก็สร้างไว้แล้วนะครับตรงหน้าประตู ตอนนี้ แต่ผมสำหรับผมนะถ้าเกิดมันน่าจะเปิดทุกจุดนะครับอันนี้คือต้องอัพไปทีละจุดมันถึงจะเปิดนะครับบางอย่างอย่างเช่นพวกหอคอยหออะไรพวกนี้มันน่าจะเปิดนะครับ ตรงนี้เป็น Archer Tower อีกอันหนึ่งนะครับผมจะใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับอ๋อเนี่ยผ่านแล้วครับ โอ้ชิลนะครับพอมี ป้อมปืนค่อนข้างครบนี่คือชิลเลยครับ ที่จริงจะมีระบบ rebirth นะครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลานานเกินไปผมคิดว่าเอาแค่สามารถป้องกันบ้านได้นี่ก็โอเคแล้วครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะผมถ้าชอบอย่ากดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ